วันนี้เรามาในเวอร์ชั่น สามภาษา
สามภาษา
อ่า
อ่ะพูดอีสานขายของหน่อยมา ขายของพูดอีสาน
พูดอีสานอะไร
คนปาจีนพูดอีสานขายของ
ใช่แล้ว
มาเร็ว
สวัสดีครับผมวันนี้เรามีโปร
เอาโปรเลย
นั่งกันนั่งกัน สวัสดีครับ
มานั่งข้างๆนิดนึง
อ่ะ lip sync lip sync lip sync
เอาเอาขามาเข้านิดนึง เร็วขามาอุ่นใจเร็ว
lip sync lip sync
เข้าเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้
บอสต้อง lip sync นะอ่ะ lip sync
ไม่ไม่มันไม่อุ่นใจเร็วเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
โอ พอแล้วโอเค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 สวัสดีครับวันนี้เรา
เข้ามาเร็วไม่เอาไม่เอาเอาใหม่เอาใหม่เร็วมานี่เร็วเข้ามาเร็ว come on
ไม่เอา
เร็วคนดูเขาขอเนี่ยอยากเห็นคุณโจโจ้เนี่ย เข้ามานี่ขอเอาขาแบบแค่ขนขาเข้ามาก็ได้
โอเคพอแค่นี้พอบ๊ายบายสวัสดีครับ
เอามานิดนึงขอขนขาขนขาเข้ามาเร็ว
โอเคมามามาใจเย็นๆพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาขนขาเข้ามาอีก เอา
lip sync lip sync อ่ะพี่โจขอ
สวัสดีครับผมวันนี้พ่อมีพ่อแม่พี่น้องครับผม
อ่ะ lip sync lip sync
ครับผม
วันนี้วันนี้จะมาขายเอ่อ สบู่กูต้าอ่าสบู่กูต้าครับผมปกติหาก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมือนี้ครับผมมาในราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับผมฝ่าวจัดรถครับผมมือนี้มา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  ซื้อก่อนได้ก่อนครับผม
มุกฝืดจัด
ฝืดได้ไงไม่เห็นฝืด
ต้องซื้อน้ำยาล้างจานไปจะได้ลื่น
เฮ้ย
เออคือจาระบี
ฮะ
จาระบี
อ๋อ
อ่า
จาระเอได้ไหม
เจลซีได้ปะ
โจ้กินหมู่บ้านเลยเนี่ย
หมูหันหมู่บ้านอะไร
อ๋อคืออีหลีเอ้ยเป็นคนปาจีนที่พูดอีสานได้แต่
ผมเป็น คนปาจีนครับ
ใช่ซื้อซื้อครา คณะตลกได้เกิดขึ้นแล้วบอสโจโมโจโจโจชวนชื่น สวัสดีครับขายของหรือขายขำวันนี้มาขายของครับวันนี้สบู่
วันนี้ วันนี้ขายของครับผม
มือนี่มือนี่มือนี่
มือนี้ครับผมมือนี้มาขายสบู่ครับผมปกติหาก้อนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมือนี้อ่า เหลือราคาหาก้อนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทครับผมจัดไปเลยครับผมนี่ครับผมสบู่ครับ กูตาโซมครับจัดไปเลยครับผมนี่ครับผมอ่า ไผ่บ่ซื้อกะ บ่ต้องซื้อครับไผ่ซื้อกะซื้อครับผม
อ่ะต่อไปนะครับเป็นภาษาเหนือ คุณพี่คุณพี่มิงหรือคุณพี่โยก็ได้ครับ ขอภาษาเป็นการขายสบู่แบบภาษาเหนือ มาครับ
ขายไง
พูดเลย
อ่ะ lip sync
อ่ะอ่ะ อ่ะภาษาต่อไปภาษาเหนือ
นี่นะเจ้าปอแม่พี่น้องวันนี้เขาก็คือมา
เอาไปเดี๋ยวนี้ใจเย็นดิ ทำไมคนเหนือพูดเร็วแล้วล่ะ มาครับสามสองหนึ่ง
นี่แหละเจ้าปอแม่พี่น้องวันนี้เขาก็ได้มาขายสบู่กูตาวันนี้ราคาสุดพิเศษเลยก็คือห้าก้อนราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทไข่ที่ซื้อไปวันนี้นะเจ้าทาเสร็จปุ๊บขาวทาเสร็จปุ๊บแล้วงามทาเสร็จปุ๊บแล้วหล่อบอกเลยว่า ใจได้คนผิวแพ้ง่ายก็ใจได้นะไข่ที่แบบว่าอยากสวยอยากหล่ออยากแบบหน้าตาดีเหมือนบอสเพราะฉะนั้นวันนี้นะมาซื้อเลยสบู่กูตาเขาขายไปเป็นเซตวันนี้ห้าก้อนในราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทตาเจ้า
อ่า วันนี้เรามาในเวอร์ชั่น สามภาษา
สามภาษา
อ่า
เหลือภาษาอังกฤษ
เหลือภาษา
อังกฤษ
อังกฤษ
โอเค Hello everyone um is this uh Sbu soap and body soap uh Guta Wing
อ่า hello everyone and uh, this is a Guta soap.
soap ฮะ Guta soap soap body uh is uh the camera called is break a tie the was spear คริสเมคอพอพอเริ่มเขมรแล้ว เริ่มไปเป็นเขมรแล้ว เอาไป เอาดีๆ พูดตั้งใจ Hello everyone um my name is Boss. I'm uh is this uh I do, do you want is uh to sbu
อืม
is so body um uh I want to I think in the about is at the web atomic is team cats com uh is the Buddha wings blue soft and soft face at the high bang done. Okay, it's so good to make it and so it's a bem.
มันเกี่ยวอะไรกับเบี้ยวะไอ้เหี้ย